ผู้ชมทุกท่านกันได้อยู่ผมเองหนุนแล้วเราก็จะมาเล่นเกม Minecraft ใช่ไหมครับ
ตอนนี้เทปแรกมันเสียนะคือคือเราถ่ายกันแต่
อ๋อถ่ายถ่ายถ่ายมัน ถ่ายหลายเทคเลยแหละ
แต่ที่แต่วันนี้เทคดีที่สุดแล้วมันก็เสีย
ใช่
ไม่มันต้องมาตัดที่เสียนะ
เนื่องจากไม่ได้ยินเสียงวิดีโอ นั่นแหละ แล้วเราก็ต้องมาถ่าย
โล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  โล
โอเค
อ้าชิต เกือบตายอีกแล้วอ่ะ
อืมไม่มีอะไรทำเลยอ่ะ
เขาขุดเหมืองขุดเหมืองขุดเหมืองแล้วก็ขุดเหมืองดิ มันไม่สร้างบ้านนะไม่อ่ะมันสร้างบ้านไม่เก่งไม่ชอบ นายมันสร้างบ้านไม่เก่ง
โอ้ย โอ้ อืม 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 ฆ่าหน่อยพี่ชายฆ่าผมหน่อย ฆ่าหน่อยฆ่าหน่อย
เอาเลย
นักเรียนหัวกลัว
มันจะมันจะไม่มีหินอีกไหมไม่มีเหล็กไหม
ไม่รู้
ในในเหล็กนะ มันตกยังไม่ไม่ค่อยชอบเลยเนี่ยมันจะมี creeper charge อ่ะ
ชาร์จ ชาร์เจอร์
เปลี่ยนสภาพคนดีกว่าไม่อยากให้มันเห็นเป็นอย่างนี้ ไม่ชอบ ไม่ชอบ
I don't รถในพุ่มไม้ มันไม่เห็น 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 ใช่มันไม่เห็น มันไม่เห็น ใช่มันไม่เห็น ใช่มันไม่เห็นเหี้ย
ป้าป้าป้า ป้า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 
จะไม่สนว่า แกจะตัวเล็กหรือเปล่า แต่แกก็ต้องตาย เดี๋ยวมันตัวเล็กจริงเหรอ แกจะไปไหน เหี้ย
เฮ้ย
ไก่ไก่ เค เอฟ ซี โอ้ อืม แต่ผ้าไก่
คนจะแก่ใช่ไหม
ว่าเราจะต้องพูด
โทษ ขายบัวขายบัวขายบัวบอกมาดิบอกมาดิ
นี่ไง ม้าม้า ม้าม้าฉันขอขี่หน่อย
ปาปะปะ ตะกี้ปาปาปะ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 
เอ้า ไปตรงนู้นเพื่อนไปตรงนู้น ไม่ ไม่พี่เนี่ย มันคาบยังไง ที่ขี่หลังม้ามันคาบยังไง
มันค้าไม่ได้ เล่นไหนเล่นไหนก็ไม่ให้คราฟด้วย เล่นไหนก็ไม่ให้เสกด้วย
โอเคไม่เสกก็ไม่ต้องเสก
มันคราฟไม่ได้มันต้องตกปลาเอาหรือไม่ก็หาจากที่อื่นเอา
อืม อืมอืมอืม
นะเจอลาตู
อืมเราไม่พูดกันเรื่อง
ไอ้
อืม
ตูตู อย่าโวยวายนะ
ไม่พูดเลยทำไม
เราไม่พูดกันเรื่องไอ้ตู
เพราะฉันเจอประสบการณ์แบบนี้มาเยอะมาแล้ว
ตู ตู
อืมแล้วเพราะฉันเจอประสบการณ์ที่นาย
อ่ะ
พูดเรื่องนี้มาตลอด
บอกแล้วว่า
ก็ ก็
มันก็มืดเหมือนกันนะ
ไม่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 
เราต้องสำรวจเมืองเมืองเมือง
เอามาพูดกันเรื่องสำรวจเมืองเมืองเมือง
เราจะไม่พูดกันเรื่องไอ
ยะ
อายะ
ยะ
ปาปาปา
มาตอบ อาทิงโอ shut
หวังว่าหนูยังจะอยู่ดี
อืม อยู่ดีเลยแหละ อาทิงโกกระ ยะ
หนุนระเบิดเหรอ
อืม
เลยหนุนมันชั่วจริงๆเลย
อีกแล้วเหรอ
ระเบิดอีกแล้ว
อืม
ทำหายแล้ว นายนี่มัน
ข้ามหายถ้ำหายหรือว่าทำหายเนี่ยอะไรเนี่ยไม่รู้ งั้นนี่ก็คือ อี พี หนึ่ง
เดี๋ยวตัดไป พี สองไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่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 
ไม่เราต้องตายไม่
Minecraft อี พี หนึ่ง What Minecraft เหรอ Minecraft เออ
เขาไม่จะมาขอ
Minecraft และความ ตายกำลังมาเยือน อี พี
ความวิปโยค
อืม อื
เออจะ
ม
จะจะไปเรื่อย
Minecraft กับความบรรลัย
อ้า
อี พี หนึ่ง ใช่
รุนนักตีมันไม่เข้า
อืมก็ก็ไม่ต้องตีข้าวอ่ะเออ
ช่วยด้วย
ไม่ช่วย
มัน ย่า
อย่าอย่าอย่า
ตีช่วยหน่อยนะ
ตกใจหมด
มาป่าใกล้พังแล้วช่วงนี้มาป่าเนี่ย แกคนเดียว
อืมแทบจะไม่มีชุดเกราะเลย
แกมันทำให้หัวใจมันจะพัง
อืมแทบจะไม่มีชุดเกราะเลยเนี่ย
โอเคมันช่วยอะไรแกไม่ได้ใช้กุ๊กจุดตรงนี้ ใช่ไหม อ้า เกิดตัวหน้าต่อตา อ้า แตก
<laughs> โอ้ อาทรุงโกลัว ไม่เอือ โอ้โห
ชีวิตนายมันแย่อยู่ไม่ใช่ ไม้ตอนขั้นสองแล้ว
ตาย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 แล้วก็ตาย ชิกิ โอ้ยจะตีอะไรเนี่ย
ที่มาขวางงานกินพ่อของฉันสิ มีไม้อีกไหมไม้เราใกล้จะหมดแล้วน้องชาย
เข้า ฉันมีแต่ชิกิชิกิชิกิ
เออจริงๆแล้ว
ครับครับใช่ใช่ใช่ อืม โอ้ มาครับทุกคน
มานอนกันเถอะ
โอเคพี่ชาย <laughs> จะส่งหน้ายิ้มไปทำไมเนี่ย เมื่อก่อนเราเล่นใน Xbox ใช่ไหมพี่ชาย แล้วตอนนั้นพี่เนี่ยสร้างบ้านเป็นรั้วนี่นะ
หยุดพูดมาช่วยกันสู้หน่อย ติดบัฟบ้านี่อีกแล้ว ติดก็ติดไปฉันไม่สน
ฉันไม่ติดบัฟ อู้อู้อู้ อยากเล่นไหมครับฮาร์ดคอร์
หนุนมันยากเกินไปหยุดพูดเลยนะ
อ่ะ
หนุนหนุนหนุนติดบัฟแล้วใช่ไหม
อ่ะ
หนุนติดบัฟแล้วใช่ไหม
บ้าเอ้ย
ดาบมันจะแข็งแค่ไหนแต่มันก็กระจกอยู่ดีตอนเนี้ย
แล้ว
ดาบมันติดวินิตแต่ไม่ชอบเลยดาบติดวินิต
ถ้าถ้าถ้าเราตายมันจะเกิดอะไรปะ
อะไร
ถ้าเราตายรังไรมันจะหายไปปะ
ไม่หาย แล้วมันทำไมทำไมมาช่วยตีเนี่ย
ลองดู
มันไม่หาย หายเปล่า
หาย หาย
เอาจริง
หาย
เอาจริง
อ๋อ
เอาจริง
โอ้ใครตี
เอาจริงดิล้างล้างไร้หายเขาตายเหรอ
เราเราเราพี่เนี่ยเคยตกจากที่สูงยังอ่ะ พี่เนี่ยเคยตายยังอ่ะ
ไม่ตก อ้าวหายจริงด้วย อ้าวแต่แต่ในไมน์คราฟจะว่ามันไม่หายเนาะ มันต้องกินรถอย่างเดียวนะจำได้ ฟ้าจะไม่ได้แล้ว
เฮ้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 
ไม่ได้แล้วทำไมครับนายมันไม่ดูคนเล่นไหมครับ
เฮ้
นี่จะไปได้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 
ว้าว ว้าว
นี่จะไปได้เลยเชพี่เพ
ถ้าฉันเข้าในมันจะเป็นไรปะโอเคไม่เป็นไร ว้าวว้าว นายจะหนีไปไหน เอาหนังมาให้ฉันซะเจ้าม้า
หนังไปทำมันใช้หนังสือได้นะ
ฮ่าฮ่า ตัวนี้ไม่มีหนังอีก
กันไว้นะน้องชาย
เออพี่หนาวเลยมาจากไหน
ลาปีด แร่ลาปีด
เออ
แร่วันพีด แร่วันพีด
อืม
แร่วันพีด
พี่เหนีย
อะไรก็พี่เหนือพี่
เอาแร่ลาพีชมา
อะไรก็พี่เหนือพี่เหนือไม่อะไร อะไรก็พี่เหนือพี่เหนือไม่ปัญหา อย่าบอกคนเซิร์ฟเวอร์ตกซอมบี้ตายอ่ะ
ครับชุดขอ ชุดก่อหินนะครับได้ปะ ก่อหินครับได้ไหม
ฮะ
ก่อหินครับได้ปะ
มันมีด้วยเหรอ ไหนมีป่ะ
ไม่มีอ่ะ
เอ้า มันขาไม่ได้
เอ้า
ไหนวะเนี่ยมีแค่เกาะหินเปล่า มันเป็นชุดเกาะเหล็ก
ไม่มีอีก
แกมันโง่ อันนี้มันไม่มีชุดเกาะหินแต่แต่แต่มอดอื่นมันมีชุดเกาะหินนะอ่อนๆอ่ะ
เออเดิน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 
แต่มาอยู่ตรงนี้ add-on add-on นะ อย่าลืมมันคือ add-on ดาบลาปิดโคตรแรงเลย เราไม่ติดวีเนตด้วยชอบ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 
อะไรคือ add-on พี่ชาย
มันก็คือมอดนะ
หนูรู้ตั้งนานแล้วหนูแค่
โง่ถามปัญญาอ่อนที่สุดเลย
ใช่
เราไม่มีสมองไม่มีหางไม่มีทุกอย่างไม่มีอะไรเลย
อ้อมอะไรนะ
อะไรไม่รู้
เราไม่พูดกันเรื่องแบบนั้นนั้นนั้น เราไม่พูดกันเรื่องแบบนั้น
มันก็ตายไป
โอ้ยอย่าอย่าเพิ่ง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 
เอาขาไป ขาไป
อ่ะ
เรางั้นเดี๋ยวจะมี creeper มาระเบิดหน้าของแล้วแล้วของเราก็จะหายหมดเลย
วิ
ถ่ายคลิป
เย่ เย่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 
ตัวกี่ทีน้องชาย
อ่าตอนนี้ก็สิบสามละ
หนูเมื่อกี้ creeper ระเบิดเหรอ น่ะข้างบ้านเป็นรูหมดเลยอ่ะ
อืม
ก็ว่าอยู่เสียงอะไรระเบิด
อืม
กบกบยินสน้องชาย
กดไลค์กด subscribe เหอะผมขอร้อง
กดไลค์กด subscribe กดตะไคร้
สับตะไคร้สับตะไคร้
หนูนะ
อะไร
กบดินซะ
ไม่
ทำไม
ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคนได้ตายที่นี่ จริงๆนะเดี๋ยวพูดจริง
อย่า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 ฆ่าโดน
ไอ้เดี๋ยวจะมีคนได้ตายเลย พูดมากพูดมากจริงเลย
อย่าฆ่าโดน
พูดมากจริงๆเลย
ฆ่าม้า
ขาแล้วเออเออ ขาเรียบร้อย
แล้วเราก็จะได้หนังมันมา
เป็นไง ไม่ใช่ดาบดีขึ้นเยอะเลย
ระเบิด
ตุ้ม
ไม่ตายอีก โอ้ยอย่าลุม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 
ตาย ตาย
ไม่ตายหรอกแต่เกือบตาย
ชมแย้วที่เป็นชาย
ชาตรี
ที่เป็นนาย
ชาตรี
นายมันไม่ชาตรีนะมันชาตู ขึ้นมา ขึ้นมาได้เปล่า
อืม ลงมาลึกขนาดนี้คิดว่าหนูจะลงขึ้นไปได้ อู้ว้า อู้เจอแล้ว
เฮ้ย นี่ฉันขุดเอง ลูกค้าใหญ่ขุดเอง อ้า
ขาหน้าใหญ่เลยเรื่อยๆเหรอ
หมายถึง คนเก่งขุดเอง
ขาหน้าใหญ่เหรอ
หมายถึงคนเก่งขุดเอง
เอ้ยนายขายใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
หนูปาก
โอเค
หุบปากซะ
น้องชาย
หยุดพูด หยุดหยุดเล่นมุกได้แล้ว
ชีวิตจริงชอบบอกว่าน้องไม่ชายตลอดไม่รู้เป็นอะไรเนี่ย
มุก มันไม่ใช่มุก
มุกไข่มุกไข่มุกมกมุกมก
อร่อยไหมไข่มุกอ่ะ
อ๋ออร่อย
กินได้หรอไข่มุกอ่ะ
อืมกินได้กิน กินทีเดียวตายเลย
อ๋อไม่ใช่ต้องกินทีเดียวฝันร้าย แล้วกินทีเดียวแล้วแล้วแล้วก็นอนยาวๆน้องหนู
น่ะนอนพูดถึงนอนยาวๆแล้วก็นอนยาวๆจริง
เมื่อกี้เมื่อกี้มันเห็นศพใครลอยแล้วก็หายไปเมื่อกี้นะ ไม่ไม่รู้ใครเมื่อกี้นะ
เออ เออนอนฝันร้ายจริง
ใช่ไหมหนุ่มเมื่อกี้เหมือนเห็นคนแบบ อยู่ดีก็หายไปอ่ะ แบบแบบนั้นเลยอ่ะ
ก็หนูนี่แหละ
หนุนอย่าลงมา
เรื่องของหนู
เราจะไม่เราเราจะยังไม่ขุดที่นี่
ฉันแค่อยากจะขุดอันนี้ silver
ไม่ขุด เรายังไม่สำรวจน้องชาย
ลมมาเด
หนุนเราขึ้นไป
ลมมาเดเอ
เราขึ้นเราเราขึ้นไปไม่ได้
เออเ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 อ ลมมาเนนาเงโนโอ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  เอเฮเฮซาบาลาลาซเม
หนูหนูปาก
กา
หนูปากสักทีสิ ในพูดอะไรไม่รู้เรื่องอะหยุดพูด
ฮิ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 แล้ว เอาค้างเลย ทำอะไรอยู่ อืม
เข้าใจไหม
เข้าใจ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 
ครับฟังคำสั่งหัวหน้ามาจง
เออพี่ใหญ่ไอ้พี่ชาย ไม่ใช่หัวหน้าเป็นพี่ชาย
แกคือหัวฉันคือหัวหน้าแก
ไม่นายนั่นแหละใช้เกือบตลอดเลยแม่เนี่ยแม่ ใช้คำพูดไม่ได้ อืมคิดคำพูดไม่ออกดิเออ คิดคำพูดไม่ออก มันจะขึ้นไปเร็ว
โอเค เมื่อกี้เหมือนมีเสียงคนตาย ต้องไหนฟังผิด เสียงอะไรไปว่าไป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 อ่ะ ขึ้นมาหน่อยอย่าเพิ่งขุดขึ้นมา
เก้า I wanna put you over with like oh.
หนูว่าถ้าเราตายมันจะง่ายกว่านี้นะ แต่มัน โยมหนุนขึ้นมาได้แล้วโยมหนุน
เอิ่ม เออ โอเค งูปวด แต่หนูว่าหนูหนูหนูขึ้นไปดีกว่า โอ้ ไออิว โอ้ ขนลุกไปหมดแล้ว
อ้ามาติดเฮลนี่หว่า มาเถอะ ฟักเกอร์
หยุด เปล่า โอ้โอ้โอ้หนูว่ารีบนอนก่อนดีกว่า อ่ะนอน แล้วเราก็จะ เอ เอฟ เค ไปนานๆ
แล้วเขาจะมีระเบิดมาระเบิดบ้านเรา
โอเค ระหว่างนี้ผมก็จะ เอ เอฟ เค ไปฉี่นะครับทุกคน บ๊ายบาย เออช่างมันเถอะ
ด้วย
โอ้ มีคนแกล้งผมอีกแล้วทุกคน พอ เสร็จปุ๊บ
อ่านี่จะระเบิดมาระเบิดบ้านเราอะไรก็ได้ตาย
ไหน
บ้านชั่วข้าวบ้านชั่วฉันซ่อมมานะ
ฮะ
จริงจะพูดจริงพูดจริงพูดจริง
ฮะ
บ้านชั่วข้าวนะบ้านชั่วข้าว
อะ อะจริงดิ
จริงซ่อมแล้วจริงจริงจริง จริงจริง
ฮะ
พูดจริงอย่าไม่โกหก อย่าไม่โกหกจริงๆ
ฮะจริงๆดิ ตอนตอนเมื่อกี้ยังเห็นพี่หนาทุบอยู่เลย
ทุบไร
ตีตีหนุนกระเด็นไปเนี่ย
ไม่เคยมีเหนือไม่เคยมีตีเหนือไม่เคยตี
อย่าโกหกดิ
ไม่เคยตีน้องชายไม่เคยตีไม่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 ตี
อืม
นะบานชั่วข้าวนะบานชั่วข้าว
เออ
บานชั่วโอ้ย shit motherfucker holy shit holy ว้า นุน นุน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 ใช่
เออ นี่มันก็ยี่สิบนาทีกว่า
นุนขอยืมหน่อย
เอาไว้ เอา เอาไปเล่นเฉยเลย
ขอยืมหน่อยนะ กับสิ่งบางอย่าง
อืม
สักสักสักยี่สิบสี่สักสามสิบค่อยปิดคลิปนะน้องชาย
โอ้ยนานเกิน
ถ้าแล้วมันนุนนุนนุนปิดเสียงอะ
เออ อืมเดี๋ยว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 มันไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงมันเดี๋ยวคือเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปมันไม่มีเสียงอ่ะ
เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 
หยุดพูด
โอเค
โอเคงั้นสามสิบก็ได้ ทุกคนเราจะถ่ายไปสามสิบ
หนูนะเอามา เอานั้นมา เอาถังน้ำมา เอาถังน้ำมา นั่นแหละ
โอ้โอ้ยแหลก มันไปโอมาอะไรเนี่ย โอ้ตุมบาเดเตกิโตโอ
What the มันบักไวโอปะเนี่ย มันเก็บของไม่ได้หนู เริ่มแล้ว เริ่มแผงฤทธิ์ ของที่เดี๋ยวลงมาเริ่มแผงฤทธิ์แล้วชาย เนาะน่าจะไอเบโอมแน่เลย มาหนู ในการเดี๋ยวทำประตูโลกกันหนูนะ
เอ๊ะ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 
หนูหนูก็เลยทำหน้าประตูนรกนะ
ได้ ถ้าเรามีเราอะ ไบโอมเริ่มแผงฤทธิ์ละ แอดออนเริ่มแผงฤทธิ์แล้วทุกคน
หนูจะเดินหนูจะเดินไปไหนเยอะนะหนูอยู่ตรงประตูประตูนะ
เอิ่ม
จ้า เฮ้ยเกือบลงมาบ้า
เอาอีกแล้วว่ะ
ทางนั้นดี
พังแล้วเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โอ้
อ้าชิตอู้ชิตมาเถอะ
ชุดพังยัง เออร้อยชุดพังแล้วก่อนนะแล้วกัน ชุดพังไปเลย เออ
เอาชิต เอาลาวาไปหมด หนูไม่อุดลาวาดิ
พูดอะไร
หนูหนูไม่ได้อุดหรอ
เออใช่
บอกแล้วว่ามันได้
อ้าวลืมไปตอนนั้น ยังไม่ได้เปิดคลิปแล้วเรา เราจะ
ปิดคลิปแล้วนะ
เปิดคลิปเราเราจะปิดคลิปแล้วนะทุกคน ก็ แล้วเราก็จะปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้ว อี พี สองต่อไปเราก็จะไปลงนรกกันนะครับ เพราะเราเป็นบาป อ่ะพูดเล่นครับทุกคน
บ๊ายบาย
อ้าอย่าบ๊ายบายครับทุกคน
เย้
Goodbye my friend.